มารีวิวการไปไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ องค์นี้จะเป็นองค์สำริดนะคะ อยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศตำบลคลองเขื่อนนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ซึ่งการเดินทางนะคะ เราเลือกเดินทางไปทางวัดสมานค่ะ การไปวัดสมานครั้งนี้นะคะ เราก็มีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายนะคะ ด้วยความที่เรานะคะจะเอาหญ้าเอาฟางนะคะ ไปให้น้องวัวน้องควายกินนะคะ นี่นะคะเราเจอแล้วนะคะ ที่นี่นะคะจะเป็นควายเผือกน่ารักมากนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่เราเห็นควายเผือกปกตกปกติเราจะกลัวสัตว์อะไรพวกนี้เนาะแต่ว่าพอเราเจอน้องอ่ะเราไม่กลัวเราแบบเราชอบน่ารักมากนะคะ เราก็ให้หญ้าให้ฟางน้องควายเผือกไปนะคะ ซึ่งน่ารักมากยืนมองอยู่นานมากอยู่ตรงนี้นานมากนะคะ พอให้เสร็จแล้วนะคะ เราก็อธิษฐานนะคะว่าเออวันนี้เรามาทำบุญนะคะ ให้หญ้าให้ฟางแล้วนะ ซึ่งมีสมาชิกนะคะ ที่เป็นสายมูด้วยกันบอกให้เราทำแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะขับรถออกมาค่ะ ก็จะถึงอุทยานแล้วนะ การจอดรถนะคะก็จะอยู่ทางด้านหลังองค์พ่อนะคะ พอเราจอดรถนะคะ แล้วเราก็จะเดินอ้อมไปทางด้านหน้าค่ะ เดินเข้ามาเราก็จะเห็นองค์พ่อยืนใหญ่ตระหง่านอยู่อย่างนี้เนี่ยเห็นแล้วแบบรู้สึกดีมากนะคะ เพราะว่าอยู่ดีๆเราก็อยากมาอยากมามากๆจริงๆนะคะ เดินเข้าไปค่ะทางซ้ายมือค่ะจะเป็นตู้นะคะ ให้เราไปซื้อของไหว้ ซึ่งของไหว้นี้นะคะ เราจะไปซื้อหรือว่าเราจะเอาไปเองก็ได้เนาะค่ะ เขาก็จะให้ใบอนุโมทนาออกมาจากตู้นะคะ แล้วก็เอาใบนะคะไปแลกนะคะ ซึ่งเราเลือกชุดที่ใหญ่สุดเลยนะคะ เดินเข้ามานะคะจุดที่หนึ่งที่จะไหว้ค่ะ คือพระแม่อุมา แล้วก็พระศิวะนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เราจุดเทียน แล้วก็เอาไปลอยที่น้ำนะคะ แล้วก็อธิษฐานค่ะ แนะนำให้อธิษฐานแค่หนึ่งข้อที่เราอยากได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเป็นการไหว้พระพิฆเนศค่ะ เราจะมีจุดที่ยืนเขาเรียกว่าจุดยืนรับพลังนะคะ เรานะคะก็จะถือของไหว้นะคะ ที่จุดยืนรับพลังนะคะ แล้วก็ท่องโอมสิคเนยนะมหานะคะ แล้วก็ท่องบทสวดที่เขามีไว้ให้ แล้วก็ขอพรค่ะ มองที่องค์ตา มองที่ตาของท่านนะคะ แล้วเราก็ขอพรค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปวางธูปวางเทียนนะคะ ในการวางธูปวางเทียนเนี่ยเขาจะมีให้เราอะ ใส่น้ำมันด้วยนะคะ ซึ่งน้ำมันก็จะอยู่ในชุดไหว้เราก็ไปใส่น้ำมันก่อน แล้วก็จุดธูปจุดเทียนนะคะ แล้วก็เอาไปปักค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาดอกไม้นะคะ น้องหนูมุสกะนะคะ แล้วก็กระดิ่งค่ะ ไปเดินรอบองค์พ่อสามองค์นะคะ ระหว่างที่เดินนะคะ ก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานให้แน่วแน่นะคะ กับพรที่เราขอไปหนึ่งข้อเมื่อกี้นะคะ ว่าเราขออะไรไปนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็สามรอบแล้ว เรามาวางน้องหนูนะคะ ที่จุดวางค่ะ เราชอบน้องหนูตัวนี้มาก <laughs> น่ารักมาก เป็นสาเหตุที่เราเลือกชุดไหว้ชุดนี้นะ เพราะเราชอบหนูตัวนี้มาก เราก็เลยเอามานะคะ เอามาไหว้ถวายให้องค์พ่อนะคะ จากนั้นกระดิ่งที่เราเอามานะคะ ก็ไปแขวนนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะทำให้เรานะ เขาบอกว่าเป็นความเชื่อทำให้เราดังทำให้เราปังนะคะทำให้เราทำอะไรประสบความสำเร็จ มันก็จะเหมือนเสียงกระดิ่งที่มันกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่ตลอดเวลานะคะ พอเดินลงมาค่ะถึงจุดไหว้ค่ะ เรานะคะสามารถลาของไหว้ของเรานะคะ กลับไปบ้านเพื่อไปกินเป็นสิริมงคลได้นะคะ ก็จะมีบทสวดให้แล้วก็มีถุงให้ค่ะ แล้วก็ใบอนุโมทนานะคะ เขียนชื่อค่ะ แล้วก็เขียนว่าอุทิศให้ใครนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ที่ตู้นะคะ เขาจะมีตู้ให้หยอด จากนั้นนะคะซ้ายมือค่ะ ก็จะเป็นให้เราไปไหว้พระพิฆเนศองค์จำลองนะคะ ก็จะเป็นถวายยาแพรกแล้วก็ปิดทองนะคะ องค์นี้เขาว่าจะสำเร็จสมหวังมากนะคะ ให้เราขอพร ก็ขอข้อเดียวจากที่เราขอพระพิฆเนศองค์ใหญ่นั่นเองนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็กราบค่ะอ้อก่อนกลับนะคะ อย่าลืมไปกระซิบหูหนูนะคะ แล้วบอกน้องด้วยนะว่าเมื่อกี้นี้เราไปทำบุญให้ย่าให้ฟางมาแล้วนะคะ เรานะคะจะขอยกบุญนี้นะคะ ทั้งหญ้าทั้งฟางเนี่ยให้น้องหนูเอาไปเลยนะคะ ให้น้องหนูเอาไปเล่นให้เอาไปสร้างบ้านที่น้องหนูชอบนะคะ แล้วก็ให้น้องหนูนะคะ ช่วยทำให้เราประสบความสำเร็จกับพรที่เราขอองค์พระพิฆเนศไปค่ะ ใครจะไปตามก็ไปตามได้นะจ๊ะ แล้วจะมารีวิวว่าได้หรือไม่ได้เนาะ